วันนี้นะคะพี่ลูกคลื่นนะคะเป็นคนปล่อยน้องๆออกจากบ้านแล้วก็
มาเมียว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  เร็วเร็วเมีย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 ว
ตื่นกันเร็วมากจะเห็นว่าฟ้ายังไม่สางดีเลยนะคะแล้วพี่ลูกคลื่นเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า
เร็วเร็วเร็วลูก โอ้โหเขาวิ่งชบาชบาวิ่งไปนู่นแล้ว
วันนี้เป็นวันพระนะคะก็เลยจะต้องรีบไป
เดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวลูก
ใส่บาตรที่วัดนะคะ
มามาลูกมาลูกมา ลูกมาเมียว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 มาออกมาออกมาลูก ออกมาออกมาออกมาเร็วมา เมียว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 อ๋อเจ้ามา มาออกมาเลยเดินออกมาเลยมา
เรียกให้น้องๆเนี่ยออกมาเร็วๆเลยนะคะเพราะว่าบางตัวเนี่ยยังงัวเงียอยู่นะคะแล้วก็บางตัวเนี่ยก็รีบวิ่งออกอย่างเร็วเลยนะคะตอนนี้ยังไม่6 โมงเช้าเลยนะคะน้องบางตัวที่ยังไม่อยากตื่นอยากนอนอยู่ในบ้านก็ตามสบายเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ตื่นเร็วกันเพราะว่าผู้กองเนี่ยตื่นประมาณตีสี่กว่าๆแล้วเพื่อหุงข้าวทำกับข้าวไม่ได้ทำอะไรมากนะคะก็ทำง่ายๆแค่หุงข้าวกับไข่ต้มแล้วจะไปหาพระโลมาที่วัดกันนะคะเพราะว่าเป็นวันพระแล้วก็น้องๆเนี่ยนะคะตอนที่ยังไม่เปิดบ้านเนี่ยก็เลยอยากให้ดูตอนที่ยังไม่เปิดบ้านก็จะมีน้องบางส่วนเนี่ยมานั่งคอยแบบนี้นะคะน้องก้านมะยมนะคะน้องป้าป้านะคะตัวนี้น้องขอโทษนะคะตัวเนี้ยทางขวาเนี่ยน้องขอโทษทางซ้ายน้องคริสต์มาสน้องขอโทษเนี่ยเป็นแมวที่เกเรที่สุดในบ้านถึงแม้หน้าตาจะดูเจียมเจียมดูเหมือนซื่อๆนะคะข้างนอกบ้านเนี่ยนะคะก็ยังมืดครึ้มอยู่ผู้กองเนี่ยก็มาเปิดไฟแล้วก็ปล่อยน้องหมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยปล่อยน้องแมวนะคะเพราะว่าน้องแมวเนี่ยพอปล่อยเร็วแล้วเนี่ยเร็วมากเกินไปถ้า สักตีห้าถ้าปล่อยเนี่ยยังมียุงอยู่นะคะก็เลยจะถ้าไม่รีบมากนักเนี่ยก็จะรอจนสายกว่านั้นหน่อยนะคะส่วนน้องหมาเนี่ยผู้กองว่าน้องหมาเขาแข็งแรงกว่าน้องแมวนะคะแล้วก็อาหารเนี่ยในโรงรถวันนี้เรามีเยอะเป็นพิเศษเดี๋ยวผู้กองจะบอกว่ามาจากไหนนะคะแล้วผู้กองเนี่ยจะดึงอาหารในโรงรถเนี่ยนะคะขึ้นรถเองวันนี้นะคะเพราะว่าถอยรถมาคอยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะแบกอาหารสัก10กระสอบขึ้นรถนะคะแล้วก็จะส่วนหนึ่งเนี่ยผู้กองจะเอาไปช่วยที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ผู้กองจะมาเล่าว่าไปช่วยที่ไหนยังไงนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอาไปแบ่งปันให้ที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีที่พระโลมาเนี่ยจำวัดอยู่ตอนนี้นะคะเพราะว่าที่วัดเนี่ยก็เลี้ยงน้องแมวในระบบปิดเนี่ย40กว่าตัวแล้วก็ระบบเปิดก็มีนะคะที่นี่คืออาหารที่มาของอาหารนะคะต้องขอบคุณคุณแหม่ม The World Class นะคะรองประธานกรรมการบริษัท The World Class Innovation นี่คืออาหารที่คุณแหม่มส่งมาให้ผู้กองนะคะอาหารน้องหมาเนี่ยส่วนหนึ่งผู้กองจะกันแบ่งไว้ให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผู้กองเอาขึ้นรถไปประมาณ10กระสอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้กองจะพาไปดูแล้วก็นี่เป็นทุเรียนนะคะที่ส่งมาด้วย แถวด้านในเนี่ยเป็นอาหารที่พี่น้องเนี่ยส่งกันมาให้ส่วนแถวด้านนอกเนี่ยเป็นอาหารที่คุณแหม่มส่งมาให้นะคะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยจะต้องเตรียมอาหารเตรียมน้ำให้น้องๆทุกอย่างแล้วก็จะเก็บกวาดถูบ้านเท่าที่จะสามารถทำได้ทันนะคะเพราะถ้าหากไม่เก็บกวาดเนี่ยเลอะเทอะมากนะคะแล้วน้องๆอ่ะก็จะย่ำความสกปรกนั้นน่ะไปในบ้านนะคะยิ่งตรงที่วางกระบะทรายหรือว่ามีน้องบางตัวอาเจียนไว้อย่างเงี้ยต้องรีบเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะถึงแม้ว่าจะรีบแค่ไหนก็เถอะผู้กองก็จะมี เวลาที่จะทำความสะอาดบ้านให้น้องๆนะคะ
การถอยอ่ะไปเลยไปหมาก็ร้อน <laughs> ทิศอ่ะอยู่บ้านกัน อ่ะเค้กไปเค้กไปเค้กวิ่งเค้กวิ่งเร็วเค้กเค้กวิ่งไปอ่ะเค้กไปเลยอย่าเกเค้กลูก อย่าดมเค้ก โอเค จะไป <laughs> ฝนตก ไหนใครเข้าเรือเปียกไหมลูก เลมอนฟาร์มทำอะไรอ่ะไป งงอยู่โห โอเคโอเค อ่ะคนเล็กคนเล็กคนเล็ก อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดประตูนี้ค่ะ ตื่นยังโอ้มีคนนอนอยู่ อ่ะใครเล่นใครเล่นอ่ะ มาแล้วลูกออกมามาออกมาออกมา ตื่นกันยังสกายสกาย ปิดช่อง คุณย่า คุณย่าเป็นปี ว้าหมูสามชั้น การมะยมมองแม่หน่อยการมะยมมะยม
ก็จะประมาณนี้นะคะ เช้าวันหนึ่งๆเนี่ยก็จะต้อง
มองแม่หน่อย
เตรียมทุกอย่างให้น้องๆแบบนี้ แล้วก็จะต้องปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านนะคะ
ไอ
แล้วต้องเตรียมที่สำคัญคือต้องเตรียมอาหารเม็ดกับน้ำให้เพียงพอกับน้องๆที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็น้องหมาก็เช่นกันนะคะ น้องหมาก็จะต้องเตรียมน้ำเตรียมอาหารสำหรับน้องหมา แล้วก็ส่วนน้องลูกบวชเนี่ยจะอยู่ ในโรงรถนะคะ พอเอารถออกแล้วเนี่ย ผู้กองก็จะเนี่ยดึงประตูกระจกออกมาเพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็บายบายแล้ว ก็พอจะออกจากบ้านเนี่ยที่ลืมไม่ได้ก็คืออาหารกับน้ำของแม่แคมป์นะคะ เพราะว่าเขาจะแอบซุ่มกันอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าหิวเนี่ยก็จะวิ่งมากินนะคะ
อะไรนะ
ก็นี่คือแม้แต่วันที่รีบๆมากๆ พอเอารถออกแล้วเนี่ยก็จะปล่อยให้น้องลูกบวชเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในโรงรถนะคะ ก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเคยลองปล่อยไปรวมกับเพื่อนๆ แล้วโดนเพื่อนๆเกเรเอานะคะ ก็ต้องรอเวลาแล้วก็รีบขับรถจนไปถึงวัดนะคะ ก็จะเห็นน้องรัตวันนะคะ เมื่อกี้เห็น พี่สะใภ้ผู้กองแวบๆนะคะ แล้วก็รีบทำบุญตักบาตรพระนี้ วัดเนี้ยทำบุญเร็วมาก ต้องมาถึงวัดเนี่ยประมาณ 7 โมงเช้านะคะ แล้วประมาณ 8 โมงเช้าเนี่ยทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ กลับบ้านได้ แล้วระหว่างที่พระเนี่ยสวดนะคะ ผู้กองเนี่ยสายตาก็จับจ้องอยู่แต่น้องแมวดำตัวนี้นะคะ แล้วก็สังเกตเขาแล้วก็ขำไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ เขาก็จะไปนั่งตักพระรูปนั้นบ้างรูปนี้บ้างนะคะ โดยที่สังเกตแล้วพระแต่ละรูปเนี่ยนะคะ ไม่ได้รังเกียจน้องเลยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นแมวดำก็จะมีบางตัวนะคะ ที่ถูกเลี้ยงเปิดอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีบางตัวที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ เลี้ยงระบบปิด เพราะว่า มีชาวบ้านเนี่ยเอามาปล่อยแล้วก็ถูกรถชนแล้วก็มีบางตัวที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยพาไปรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะไปแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก็มีนะคะก็เป็นเหตุผลที่จะต้องแม้แต่ที่วัดก็ยังต้องเลี้ยงน้องในระบบปิดแบบที่มีที่กว้างๆให้เดินให้วิ่งเล่นได้นะคะเดี๋ยววันหลังผู้กองจะเอาคลิปมาให้ดูกันตัวที่ปล่อยให้เดินอยู่ไปมาไปไหนได้แบบนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เคยอยู่มาเก่าแก่หรือว่าเป็นเซียนพอสมควรแหละนะคะถึงเอาตัวรอดได้ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่พระโลมาเนี่ยขึ้นธรรมาสน์เพื่อจะเทศสอนญาติโยมที่มาฟังธรรมในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าท่านใดอยากจะฟังผู้กองตัดต่อเป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะประมาณ3นาทีถ้าท่านใดอยากจะฟังเนี่ยเดี๋ยวติดตามท้ายคลิปนะคะผู้กองจะปล่อยคลิปไว้ให้ยาวๆเลยแต่ถ้าท่านใดสนใจแต่น้องแมวไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะคะพระโลมาเนี่ยอายุ25แล้วนะคะก็จริงๆแล้ว ก็เตรียมที่จะ สอบบรรจุเพื่อจะอยากทำงานอยากเป็นปลัดนะคะจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง
วาพุทธังภควันตังอภิวาเท
อยากฟังยาวๆเดี๋ยวไปติดตามท้ายคลิปนะคะอาหารส่วนหนึ่งนะคะผู้กองก็แบ่งไว้ที่วัดนะคะจะเป็นอาหารแมวกับอาหารน้องหมาที่วัดเนี่ยก็เลี้ยงน้องหมาเรียกว่าวิ่งเล่นกันอยู่บนศาลาเลยนะคะพอดีท่านเจ้าอาวาสเนี่ยโชคดีที่เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันนะคะแล้วทุเรียนที่คุณแหม่มรองประธานกรรมการบริษัท The World Class Innovation เนี่ยเอามาให้ผู้กองนะคะ ผู้กองก็นำส่วนหนึ่งมาถวายพระที่วัดนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยให้ยายชุ่มแม่ของผู้กองเนี่ยนะคะแล้วก็ผู้กองเนี่ยก็หลังจากที่ทำบุญที่วัดแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่จังหวัดลพบุรีนะคะเดี๋ยวผู้กองขออนุญาตให้ไปติดตามกันในคลิปพรุ่งนี้นะคะว่าไปทำไมนะคะเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสงสารมากแล้วก็ทนไม่ได้ที่เห็นสภาพนะคะสภาพบ้านแบบนี้แล้วก็จะมีน้องหมาเนี่ย13ตัวมีน้องแมว4ตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะก็ติดตามพรุ่งนี้นะคะจะพาไปเที่ยวลพบุรีกันนะคะแล้วส่วนน้องลูกบวชเนี่ยได้รับการทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะวันที่พี่ลูกคลื่นกับพี่ทานตะวันมาบ้านเนี่ยนะคะเราก็อาบน้ำนะคะให้หอมๆหน่อยแล้วก็พาไปโรงพยาบาลนะคะวันนี้ไปตรงตามนัดนะคะรอบที่แล้วเนี่ยไปผิดนัดนะคะวันนี้ไปถูกนัดเรียบร้อยแล้วก็ได้รับการทำหมันเรียบร้อยไปส่งที่โรงพยาบาลไว้ตอนเช้านะคะพอตอนประมาณสัก6 โมงเย็นเนี่ยคุณหมอก็โทรมาแจ้งบอกว่าน้องลูกบวชเนี่ยฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วแล้วคุณหมอก็บอกว่าน้องลูกบวชเนี่ยอายุแก่แล้วนะคะอายุ7 ขวบ
โอ้ย ลูกบวชทำอะไรพี่ตะวัน บวชอยู่เฉย
มาเลยโดด เร็วเร็ว
ตอนเช้าเนี่ยก็ไปส่งไว้แบบนี้นะคะ เวลาที่ผู้กองจะพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยมาทำหมันนะคะ ที่นี่คือโรงพยาบาลสัตว์ชัยมงคลนะคะ ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผู้กองจะนำน้องหมาน้องแมวเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลนี้ เพราะว่าราคาไม่ได้สูงเกินไป แล้วก็คุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลน้องหมาน้องแมวดีมากๆนะคะ เย็นนะคะ เลิกงานเสร็จแล้วเนี่ยก็มารับน้องลูกบวชกลับบ้านนะคะ ก็ปลอดภัยแข็งแรงดีนะคะ ฟื้นตัวเรียบร้อยนะคะคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากฟังพระโลมาเทศนะคะ ผู้กองตัดต่อไว้แค่สั้นๆประมาณ3นาทีก็สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท ธัมมังอะพุทธังอิมังปัจจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ประชาชนสนใจมีความกตัญญู และเกิดความรักชาติรักศาสนา รักพ่อแม่ รักตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะความกตัญญู มีอยู่ในผู้ใด ย่อมทำให้ผู้นั้นรู้ที่ดีงามของเราไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย รักษากฎหมายและระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด รักษา ก็ตอบแทนทันที ตัวอย่างเช่นพ่อแม่ไม่หมด แต่ก็ยังมีบางคนมองไม่เห็นคุณของท่าน เพราะใจเขา มืดมิดปิดดวงปัญญา พ่อแม่มีคำหนึ่งก็ดวงใจของแม่ สองคำก็ดวงของพ่อ พยายามให้ศึกษาเล่าเรียน บางรายถึงกับส่งไปต่างประเทศต่อตนเอง ด้วยว่าการกตัญญูต่อตนเองนี้จะเป็นแรงส่งให้คนทำดีมากขึ้น เบื้องต้นจะต้องเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ซะก่อน ตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า กิจโฉมนุสสปะติลาโภ เกิดเป็นมนุษย์นี้ยาก แล้วทำตนให้สมค่าด้วยการสร้างความดี โดยที่ท่านแบ่งไว้เป็นสามระยะคือ วัยแรกเป็นวิชา วัยต่อมาตั้งหลักฐาน บุญประจำเดือนและบุญประจำปี บุญประจำวันนั้น เช่น รักษา ทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน บุญประจำเดือนเช่น ทำบุญในวันพระ ซึ่งเดือนหนึ่งมี 4 วัน ส่วนบุญประจำปีนั้น ได้แก่งานพิเศษที่ท่านกำหนดขึ้นปีละครั้ง เช่น วันสงกรานต์ วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นต้น ควรหาโอกาสประกอบพิธี ท่านทั้งหลาย วิสัยคนดี จะต้องมีกตัญญูไว้เป็นคู่ชีวิต ทั้งกตัญญูต่อวัตถุ กตัญญูต่อบุคคล และกตัญญูต่อตนเอง คนกตัญญูอยู่ที่สาธุชน ให้ปราศจากโรคาพาธะ ภัยพิบัติ อุปัทวันตราย และจงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพร คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดอันเป็นไปด้วยความชอบธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ